ปลาหมูให้ลูกนะฮัลโหล หนึ่งสอง เดี๋ยวแม่หนึ่งสอง
ว้าว ลูก
มาโยนนะครับผม มาครับวะ อุ้ยอุ้ย
โอ้นี่ไงลูก เอาไหม
มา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 
หนึ่งจองหนึ่งจอง
หนึ่งจอง
เอาลูกจะเดินไปเหรออ่ะ
เดินมาจะเดินมาโยนเขา
โอ้ลูกไม่ได้
ไอ้ โอ้ย หนึ่งสอง
อ้าวนี่มาเอา ชอบเสียงร้องคาโลจัง ไลฟ์กับพี่หนูเล็กสัปดาห์ละครั้งค่ะพี่ เอาไหม อุ้ย ลุกขึ้นอุ๊บ ไม่เอาให้ วาย นี่ไง ลูก มาเร็ว
มา มา มามา มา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  มามา
แล้วพี่บอยน้ำท่วมใช่ อ่ะ
มามา
ลุกขึ้น ลุกขึ้นโอ้ลุกขึ้น เออ ทำไมลุกยากลุกเย็นขนาดนี้ทำไมลุกยากลุกเย็นขนาดนี้
โอ้โอ้ โอ้โอ้ นี่ไง มาฮัลโหล
โอ้ ผมสีน้ำตาลเข้มค่ะ
มา นี่
อุ๊ยลูกเจ็บไหม
ไม่ใช่ เดินนิดเดียว
เอามาให้แม่เลย ไป
ไม่หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ห้าโดนหัวแม่เลย
เจ็บเลย
ฮัลโหล ทำไมต่อโป๊ะเลยเหรอ
ไม่เจ็บอะคาโล
โยนใส่เพิ่มเหรอ
ไม่สนใจแม่เลยเหรอ
อ่ะป้าเอาใหม่โอเค เอาใหม่หนึ่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สี่
ไหว
มา มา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 ป้าป้า
โอ้
เอาไหมป้าป้าเลย
เฮ็ดคือเจ้าของใหญ่แล้ว
เอาให้ป้าป้าเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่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  ลองลอง
อ้าวอ้าว
ลง ลอง ปะปะ ปะปะเนี่ย ปะปะ ลูกกำลังจะออกแล้วจะกัดเลย ปะปะ ปะปะ
แฮ่ๆพะนะแฮ่ๆพะนะ
ได้ปะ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 
ไม่พูดไม่พูดหรอกนะแฮ่ ป๊าป๊า
ปะปะ
สิมาแฮ่ๆอย่างเขาบอกให้บอกป๊าป๊า
ปะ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 แม่กันนะแม่ แม่ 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 อ่ะป้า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 
เอาลูกบอลมา
ป้าป้า ไอ้คาโลอยู่นี่ทำไงเห็นป้าป้าคาโลอยู่นี่ คาโลอยู่นี่ครับ สเต็ปเดียวที่อยากให้ป้าป้ารู้ยก่มือคาโลอยู่นี่
คาโลอยู่นี คาโลอยู่นี่เร็ว
คาโลอยู่นี่ป้าป้า ฮัลโหล
1 ปี 2 เดือน
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
โดนตัวเองเหรอโดนลูกเหรอโดนตรงไหน
อ่ะเดินหัว ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ